ขาแข้งดำหน้าหลังเต็มเต็มขาเต็มแข้งนะครับ
ครับ
แล้วไซบือดำครับ เครื่องดำ
อืม ตัวนี้
หางลามนะครับตัวนี้โบดร้อยงามซึ่งเป็นงัวหายากปะครับ
ครับ ครับ
ยากอีหลี
ตัว
ราคาสูงแต่มื้อนี้จัดโปรให้ Boonchoo Channel ครับ
ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกลับมาที่บ้านน้อยหลังเขียวกลางทุ่งนาอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับเด้อสำหรับคอกนี้ถูกสุดครับพี่น้องระหว่างท้ายคลิปนี่ก็มีพี่พี่น้องนี่ก็เขามาเบิ่งงัวก็หลายคนอยู่นะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ราคางัวของคอกนี้สิเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับจะถูกคือเก่าบอนะครับเนาะกสิพาพี่พาน้องไป ชมกันนะครับจะมีโปรโมชั่นอย่างบ่ครับในคลิปนี้เดี๋ยวก็จังค่อยลุ้นกันครับสำหรับตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ มักตัวใดนะครับพี่น้องติพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันครับก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับของแฟน เอฟ ซี ของ Boonchoo Channel นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของบ้านเขียวนะครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกตามคำเรียกร้องนะครับ อี พี ที่สามมื้อนี้มีงัวมาให้ลูกค้าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลือกนะครับ หลายนะครับ แล้วก็ราคาก็จับต้องได้นะครับต่อรองกันได้นะครับ แล้วก็ประกันตำหนิชัดเจนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
ตำหนิที่เขาประกัน งัวขาถกขาถอนหางดอกหางด่างออกสี ขางสุด ขางงอขางจม สามารถเปลี่ยนคืนได้ทันทีนะครับที่มีปัญหานะครับ แล้วถ้างัวบ่ตรงตามที่ตกลงกันไว้ ตอนที่งัวไปส่งลูกค้า สามารถเปลี่ยนคืนได้โดยไม่ต้องรับงัวนะครับก่อนที่รับงัวทุกครั้งขอให้ลูกค้าทุกท่านตรวจสอบงัวก่อนลงรถนะครับว่า สภาพงัวเป็นยังไงนะครับซึ่งก็ป้องกันงัวเฮาให้ไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งกันนะครับเอามื้อนี้มีโปรโมชั่นบ่ครับคลิปนี้
มือนี้จัดโปรโมชั่นให้ เอฟ ซี ของ Boonchoo Channel
อืม
สองตัวงามๆครับ
สองตัวงามตัวใดก็จังรุ่นเนาะครับผมก็ว่าท่านได้รู้ที่โปรโมชั่นคู่ใดตัวใดนะครับเนาะเอาจะเริ่มจากตัวใดก่อนครับมื้อนี้
เริ่มจากแม่
แม่ขาวนี่เนาะ
ฝ่ายนะครับ
เอา
อันนี้แม่แยกลูกนะครับได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
แม่
ส่วนสูงร้อยสี่สิบบวก ถึงร้อยสี่สิบห้านะครับผสมแล้วนะครับตัวนี้ เปิดไว้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันบาทครับ
ตัวนี้สามหมื่นหาได้ครับพี่น้องอ่าถือว่าตัวใหญ่เติบอยู่เนาะอ่า นี่แหละครับเดี๋ยวจะพาเบื้องด้านนี้นะครับเด้อ นี่แหละ ตัวนี้เป็นขาวล้วนๆขาวฝ่ายๆเลยนะครับพี่น้องครับเอา
ขาวว่ามีด่างครับ
ขาวไม่มีด่างนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเห็นอ่ามีร่องรอยน้ำปิดตะกินนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็แผลจะหายสนิทแล้วนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้อ่าตำหนิตรงอื่นมีตรงไหนบ้างครับ
ใบผสมมาเนี่ย เอามาหมดเลย
มี
ตำหนิบ่มีนะครับ
ไม่มีนะครับเนาะ
เล็บกะงามนะครับลึงน้ำไตนะครับ ดีนะครับขางบ่สุดนะครับ
อ่า
เป็นงัวหนาดีบ่ด้านะครับเป็นขาวสำลีนะครับ
ครับ เอาสามหมื่นกว่าผู้เบิ้งนี่ก็ให้พิจารณานะครับพี่น้องครับว่ามันได้ตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดเนาะถ้าบ่แน่ใจอยู่ใกล้ๆแวะมาเบิ่งตัวจริงได้ครับที่สำคัญนะครับพี่น้องเด้อตัวขาวนี่เสื่องตัวนี้นะครับของช็อกโกแลตอ่า ยู เอ็น สี่ หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับ อ่าใบขาวตัวนี้นะครับเด้อ จากวิไลฟาร์มเนี่ยวันที่ผสมหกสิงหานะครับพี่น้องครับ อ่าหกสิงหานะครับพี่น้องครับ เออเอาผู้ใดสนใจตัวนี้นะครับพี่น้องครับเอาฝากช่องทางการติดต่อนะครับ
ช่องทางการติดต่อคือ บ้านนาขาตำบลนาขาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หกพยุงนะครับถ้ามาที่บ้านมันก็จะเขียนอยู่หน้าป้ายว่าฟาร์มพิมพ์ละพัดนะครับ
อ่า พิมพ์ละพัดฟาร์มนะครับพี่น้องครับ
ครับผม พึ่งพึ่งเฮ็ดนะครับ
อ่าต่อไปตัวนี้ครับผมสถานะตอนนี้เป็นจังไหนครับ
สถานะตัวนี้ก็เป็นงัวแม่แยกลูกนะครับ เปิดอยู่ที่ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาทตัวนี้ผสมไผ่ต้องท้องไปครับตัวนี้
ตัวนี้ ยังกำกึ่งอยู่นะครับแต่ว่าตรวจรอบแรกไปนี่คือท้องแล้ว
อืม อ่า
แต่ว่าท่านได้แน่ใจสิตรวจอีกรอบสองครับ
ก็คือสถานะการตรวจตอนนี้ก็บ่ทันแน่ชัดนะครับพี่น้องก็ต้อง
ครับผมว่าท่านได้แน่ชัด
รอตรวจให้หมอ
คือว่ารอตรวจให้หมอตรวจอีกเป็นทางการนะครับ
อ่า
แต่ว่าคือว่าเปิดตอนนี้คือเปิดเป็นงัวที่ยังบ่ทันได้ท้องนะครับพอทางงัวท้องกะราคากะสีอีกราคาหนึ่ง
ครับตัวนี้ อ่าเอาตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงอยู่ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับเอาแดดกับบดๆออกๆนะครับพี่น้องเด้อก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอานะครับพี่น้องนี่แหละส่วนหน้าเป็นยังไงนะครับเนาะ เอาเบิ่งเอาเด้อครับขาเป็นยังไงนะครับ อ่า เอา ก็จะเดินวนเดินดูรอบตรงนี้นะครับพี่น้องครับเอา ส่วนท้ายนะครับพี่น้องเป็นยังไงนะครับเนาะ อ่า นี่พวงนมเป็นยังไงครับพี่น้อง อ่าราคาแบบนี้น่าสนหรือไม่ครับขันผู้ใดมักถือใจฟาร์มนี่นะครับเนาะก็โทรเลยตามเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้อง อ่า ตัวต่อไปครับผมโอ้เด็ด
ต่อไปเป็นแม่แยกลูกนะครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง
เป็นงัวแดงเบ็ดบะขามนะครับแดงโบดครบเครื่องนะครับ
ครับผม
ได้ลูกไว้แล้วสองตัวครับ
อ่า
ผสมแล้วนะครับ
อ่า วังหันนี่ก็แดดแจ้งดีดอกไปน้องปฏิบัติมืดๆเอา
กระสีเข้มครับโค้งไงสูงร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องเป็นแม่แยกลูกนะครับ
บวกครับ แข้งขาไงครับโบดครบเครื่อง
อืม
บ่มีตำหนินะครับ
อ่ะตัวนี้เป็นงวดที่
ดูง่ายนะครับเป็นงัวขาดน้ำเลี้ยง
อ่า
สามารถเลี้ยงอ้วนติดท้องได้นะครับ
ครับ อ่ามาเบิ่งตัวนี้ว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่สี่หมื่นแปดพันบาทครับ
สี่สิบแปดเด้อครับตัวนี้พี่น้อง
ราคาพร้อมส่งครับ
อันนี้คือราคาพร้อมส่งนี่ครับพี่น้องครับเอาสี่สิบ
ถ้ามารับหน้าคอกต่อรองได้อีกครับ
อืม อ่านี่นะครับพี่น้องไม่รู้ว่าเห็น
แม่ใหญ่ๆดูกง่ายครับ
ดูกใหญ่ๆเห็นชัดบ่เนาะพี่น้องครับเอา ผู้ใดสนใจอยากจะได้แม่นี่นะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนท้ายครับพี่น้องครับนี่แหละ ส่วนท้ายนะครับเนาะมักบ่ครับแม่ใหญ่ๆแบบนี้เบิ่งพี่น้องมันมืดเพราะว่ามีก้อนก้อนเดียวนี่ไหมพี่น้องดำปื้อๆเลยนี่ใส่นี่ เอา
เอาสีตามจริงมันนี่แหละครับ
เอาสีตามจริงมันนี่แหละครับบ่ได้ปรับบ่ได้แต่งดอกต่อไปตัวนี้เนาะ
เป็นงัวแม่ลูกนะครับลูกผูนะครับ
โอ้ลูกตัวนั้นนะครับเนาะ
ครับผมลูกเป็นล้ำปีนะครับหายแล้วนะครับตอนนี้สะเก็ดรุดหมดแล้วเหลือแต่แค่ขนไม้นะครับ
อืม
ลูกกับแข้งขาใหญ่เป็นงัวลูกหลอดส่วนแม่ผสมแล้วนะครับ
ครับ ครับตัวนี้แม่ผสมแล้วนะครับเด้อ
ครับผมแม่ผสมแล้วนะครับแม่ผสมโตครับ
ผสม ไว้โดน ผสมไว้โดนไปไหนครับตัวนี้
แม่นี่ผสมสิเขาเบือนครับงวดแม่นี่
ผสมสิเข่าเดือนตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบห้าขึ้นแล้วพี่น้องตัวนี้
ซึ่ง แม่นครับผม
อ๋อตัวใหญ่ตัว
แม่ลูกคู่นี้ เปิดไว้อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันบาทพร้อมส่งครับ
อันนี้หาหมื่นหาราคาพร้อมส่งด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวลูกผูนะครับพี่น้อง เอาทางทางแม่ลูกไป ทางนี้ทางนี้ลูกไปเอาก็จะเห็นห้อยร่องรอยลำปิดสกินนึกตาบานหลอดตายเลยพี่น้องกำลังไอ้
แมนครับ ตอนนี้หายเบิดครับบ่มีเลือดย่อย
นี่ ครับผม
บ่มีเปรี้ยวมีด่างนะครับมี คือตอนนี้สเก็ตดีแล้วนะครับ
เอาพี่น้องนี่แหละนมซีบ่มีติ่งนะครับผมเอาพวงหางมันก็ดอกบ่ดอกบ่มีย่อมนะครับตัวนี้
ครับผมหางดอกเอามาคืนได้ครับ
อ่ะ หางดอกมาคืนได้นะครับเนาะ ตัวนี้เป็นงวกอ่าท้องรูปร่างสูงใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่ามันสิบ่อ้วนปานใดเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมงัวขาดน้ำเลี้ยงอยู่ครับเป็นงัวฝูง
อ่าเอาไปเลี้ยงเอาก็แยกออกไปพุ่นละพี่น้องบางที่เอ่ยงัวนี่มันมันขี่รถไหลนะครับพี่น้องบ่ได้กินหญ้าเต็มที่มันก็บ่อ้วนปานใดเอาอันนี้ราคาพร้อมส่งนะครับพี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาครับผม
งัวบ้านเฮา หน้าคอกต่อรองได้นะครับผม
หน้าคอกต่อรองได้นะครับเดี๋ยวผู้ใดรอโปรโมชั่นเนี่ยก็จังรอติดตามไปกันแล้วกันตัวต่อไปครับผม
ครับ ตัวนี้เป็นแม่ม้านครับ
อันนี้ทองอันนี้ทองชัวนะครับ
อันนี้ท้องตรวจท้องแล้วหาเดือนนะครับตรวจจากหมอแล้วนะครับประกันท้องมีคลิปการตรวจให้นะครับ
อืม ครับ
ตัวนี้ท้องหาเดือนท้อง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
อ่าอันนี้มีใบมีหลอดไห่อยู่นะครับ
มีใบมีหลอดครบนะครับ
อ่า
ตัวนี้เปิดไว้ที่ ห้าหมื่น เก้าพันบาทครับ
ตัวนี้หาหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับอ่ะ ห้าหมื่นเก้าบดแดงดีแล้วก็รับประกันทอง เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้อง
รับประกันท้องฮอดคอดครับ
เอาส่วนหน้าครับพี่น้องก็เบิ้งเอาเด้อครับเด้อ
เป็นงัวโบดครบเครื่องนะครับ
ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องครับ
หนาไงนะครับเป็นลูกมั่นหลายนะครับเลือดมั่นหลาย
เอา ส่วน ไทยนี่ก็ถือว่าไอ้โบดดีด้วยครับเด้อนี่แหละครับอันนี้งัวท้องนะครับพี่น้องครับวัวท้องแล้วท้องชัวร์ๆท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง เอาต่อไปตัวนี้ก็เป็น
เป็นแม่สาวครับ
อันนี้งัวสาวด้วยครับแต่ว่าเขายาวครับพี่น้อง
ครับผม งัวจะสองปีนะครับเผาดอ
อ่า เขาดอนะครับพี่น้อง
ผสมแล้วนะครับงัวแม่สาวแม่นี่
อันนี้ผสมตัวไหนครับ
ผสมผมต้องไปเบิ้งใบแต่มันมีใบหลายใบอยู่
อืมตัวนี้มีใบผสมให้นะครับพี่น้องนี่
แม่นครับมีใบผสมให้อยู่ครับเพราะว่ามันกับม้ากับเพิ่นนะครับผสมกับเพิ่น
อ่า ครับผมเอา
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวเนื้อหนังดี
อ่า
นะครับดากเต็มนะครับติดบด
ครับ
บดลอยคือกันนะครับคลิปหูดำปากกาแฟ
อืม
ขากำไลสีขาเครื่องดำนะครับ
อ่าอันนี้มีเมือกสีน้ำตาลด้วยพี่น้องออกมานี่
ครับผมมันก็เป็นเป็นเมื่อออกตามสภาพซึ่งงัวผสมแล้วได้สี่เดือนกว่าก็สิมีสภาพเป็นแบบนี้นะครับ
ผสมแล้ว อ่า ครับ เอา นมมีติงมาพี่น้องเดี๋ยวผมจะซ่องให้เบิ้งเนาะ
เป็นงัวสาวนะครับ
งัวสาวนมบ่มีติงครับพี่น้องไอ้เนื้อตัวสดๆเยอะเพียงตัวนี้มันเขายาวครับพี่น้องครับ
ครับเนื้อหนังหลายครับแต่เป็นงัวเขาดอ
อ่า
ติดมันหลายครับ มา
ผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเนาะ
มานี่มา
นี่นะครับเด้อ เออนี่แหละส่วนหน้าครับพี่น้องครับ เอา บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับผม
ไม่มีตำหนินะครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องครับ ตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นสองพันบาทครับราคารวมส่งครับ
ตัวนี้สี่หมื่นสองราคารวมส่งนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้หลังตรงตัวนี้ตัวยาวดีอยู่ครับพี่น้อง
ถ่ายง่ายนะครับถ่ายง่ายหนางามนะครับ
นี่แหละ อ่า นี่นะครับ เอาใส่พอดีๆเข้าไปก็สิออกลูกดีอยู่พี่น้องตัวนี้เนาะเบื้องทรงแล้วโครงสร้างดีอยู่ครับ
ครับ
เนื้อหนังก็ถือว่าดี
ถ้าผมจำว่าผิดน่าจะเป็นกาเลนหกแปดนะครับ
ที่ผสมไป
ตัวนี้ ครับผม
อืม อ่ะนี่นะครับเด้ออยากจะได้ตัวนี้ก็เบิ้งครับเบิ้งพ่วงหางนี่บ่มีดอกบ่มีย่อมนะครับนี่ดำเปิดเลยล่ะ
ครับเล็บก็ดีครับ
อ่า
บ่ได้เติมได้แต่งยังนะครับ
ครับผม อ่าตัวต่อไปครับ
ต่อไปเป็นไฮไลท์ครับ
โอ้นี่ตีให้ได้ที่ว่าโปรโมชั่นครับพี่น้อง
ไฮไลท์สำหรับลูกค้าที่ถามคลิปคลิป part สองนะครับมันสิมีแม่โบดสาวแม่หนึ่งที่เปิดให้ลูกค้าไป
อืม ครับ
มื้อนี้จัดโบดลอยให้แบบงามเลยครับ
ครับผมเอามีแม่โบดกับแม่แดงนะครับสาวน้อย
ดำหอดสายบือครับขันโบด
ว่า
หูดำเต็มใบ
อ่า
ขาแข้งดำหน้าหลังเต็มเต็มขาเต็มแข้งนะครับ
ครับ
แล้วสายบือดำครับเครื่องดำ
อืม ตัวนี้
หางลามนะครับตัวนี้โบดลอยงามซึ่งเป็นงัวหายากปะครับ
ครับ ครับ
ยากอีหลี
ตัว
ราคาสูงแต่มื้อนี้จัดโปรให้ Boonchoo Channel ครับ
จัดเฉพาะตัวนี้หรือจัดทั้งคู่
จัดทั้งสองเลยครับ
จัดทั้งคู่ก็เป็นงวดเท่าโบดกับงวดแดงนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งโปรโมชั่นอ่าคู่นี้ฟ้าเพิ่นจะว่าไว้เท่าใด
ครับผม งัวแดงนี่คือเป็นงัวขนแดงขนตาแดงแต่บ่แมนงัวนาคนะครับเป็นงัวขนตาแดง
อ่า
นะครับ
อ่า นี่แหละครับส่วนไทย
เครื่องแดงคู่นี้นะครับ สิจัดโปรโมชั่นให้สำหรับแฟน เอฟ ซี ของ Boonchoo Channel นะครับ
ไปเดี๋ยวที่ไรทายยางให้เบิ่งนะพี่น้องเอา
ไปไป
ไปเดินเดิน
หู้นะครับหู้เชื่องนะครับ
เบิ่งทายยางไว้น้ำครับพี่น้องเอาด้านข้างด้านนี้ อ่า
มามา
นี่นะครับเด้อ
มามาเฮ้ยมา
ตัวนั้นโบดสวยนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้เนาะ
นะครับ อันนี้โบดลอยงามครับนี่
โบดร้อยสวยๆนะครับนี่เบื้องส่วนหน้าเขากับมีสำนันเลยพี่น้อง
นี่ครับ
โง่หน่อยๆอยู่ครับผู้ใดกำลังมองหาโง่สาวอยู่เนาะ เอา ตัวนี้ลักษณะเป็นวัวโบ๊ทที่สวยมากๆครับพี่น้องครับ
สีกับสีหายากครับโบดกับโบดแท้โบดลอยนะครับคลิปหูดำ
อ่า อ่า
หูเชื่องนะครับ
ครับเบื้องตัวแดงครับพี่น้องวันนี้
สวยครับ
ตำหนิบ่มีเนาะครับคู่นี้เนาะ
นี่ครับ ตำหนิบ่มีครับ
ไม่มีนะครับพี่น้องครับ
ดูคางบ่สุดครับเล็บบ่หักบ่งอ
อ่า เอาคู่นี้ไว้ไว้เท่าไหร่ครับนี่
นะครับ คู่นี้เปิดไว้อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันบาท
ฮะ
สำหรับ พี่น้อง Boonchoo Channel พิเศษ
อ่า หาหมื่นแปดได้ครับครูโบทกับแดงนี่
ยกคู่
อ่า
ขายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นห้ายกคู่นะครับพี่น้องครับเอาโปรโมชั่นอันนี้คือราคารวมส่งแมันบ่ครับ
แม่นครับผม
ราคารวมส่งนะครับเด้อหัวสาวหน่อยบอบอมีตำหนินะครับ
รวมส่งห้าหมื่นห้าพันบาทรวมส่งบ่เกิน
อืม
หนึ่งร้อยกิโลนะครับ
ครับ
ถ้าเกินนั่นกิโลละสิบห้าบาทครับผม
อ่า เอานี่นะครับพี่น้องเขาก็ตีเฉลี่ยครับว่าถือตัวละเท่าใดกะเป็นผู้พิจารณาตัดสินใจเอานะครับว่าเขามักแบบใดเนาะงบประมาณเขามีส่ำใดครับพี่น้องนี่แหละกะเบิ้งรูปเบิ้งไอ้ตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบเด้อครับโดยประมาณนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวแดงอาจจะบ่ถึงนะพี่น้องเด้อ
สูสีครับ
สูอ่านี่แหละผู้
ขาดกันบ่เกินห้าเซนครับ
อ่าผู้ใดอยากจะได้ตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้องเสียอย่างเดียวแดดบ่ออกครับพี่น้องวันนี้คลิปว่างหันแดดอยู่ดิสีบ่จันแจ่มปานใดครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้องครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ
ไทย สีบ่ชัดเจน
Boonchoo Channel กะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในด้วยครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากจะได้งวดแบบใดเดี๋ยวบุญชูจะไปหามาให้นะครับเด้อแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้เลื่อนลอยช่องบุญชูก็มีให้นะครับก็ติดตามไว้แล้วกันเนาะว่าเป็นของคอกใดฟาร์มใดนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่บ้านน้อยหลังเขียวกลางทุ่งนานะครับพี่น้องครับกะสิมี อี พี ต่อๆไปครับสำหรับคอกนี่เนาะพิมพ์ละพัดฟาร์มนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่านี่แหละใครอยากจะได้ก็ติดตามไว้แล้วกันเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ